มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอวรงค์ ลั่น เข้าใจพิมรี่พาย ผ่านคนไข้จิตเวชมาเยอะ ชม สร้างเรตติ้งจนรวย พิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ได้ไลฟ์สดนะคะ ชี้แจงแล้วก็กราบขอโทษ นายทักษิณชินวัตรพร้อมกันนั้นยังออกมาสับเละ หมอสสสอบตก ที่ชมดิฉันว่ากล้าหาญกล้าพูดกับคุณทักษิณตรงๆ ซึ่งประเด็นจับผิดการทำบุญและก็จวกว่าเป็นกาฝากค่ะ ล่าสุดนะคะ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้โพสต์ถึงพิมรี่พายโดยระบุนะคะว่า แฮชแท็ก เข้าใจพิมรี่พายจ้า หลายท่านห่วงใยที่เห็นข่าวคุณพิมรี่พายเอาผมไปด่า ผมบอกว่าผมเข้าใจเขานะ ขนาดนายทักษิณแก่กว่าผมเป็นสิบปี เขายังกล้าด่าเลย ที่สำคัญผมเองเรียนหมอ ผ่านทั้งจิตวิทยาจิตเวช ผ่านคนมาเยอะมาก บางคนคุ้มดีคุ้มร้าย บางคนเดี๋ยวรักเดี๋ยวเกลียด เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวร้องไห้ บางคนหลอนว่ามีคนจ้องจับผิด ดังนั้นผมเข้าใจน้องเขานะ ต้องขอชื่นชมน้องเขาด้วย ที่สามารถเอาจุดเด่นในตัวเอง ความเป็นตัวตน มาทำการตลาดสร้างเรตติ้ง ค้าขายด้วยตัวเองจนร่ำรวย ดีกว่าคนบางคนที่ร่ำรวยจากสัมปทานผูกขาด ทุจริตคอร์รัปชัน แล้วหนี ยิ่งน้องเขาบอกว่าเขายังอยากอยู่ในประเทศ ไม่ได้อยากไปตายที่ต่างประเทศ แสดงว่าน้องเขาสำนึกในแผ่นดิน สำนึกในคนไทยที่ช่วยอุ้มชู ที่ทำให้เขามีวันนี้ ต้องขอชื่นชมจริงๆ แถมอีกนิดนะ การที่ผมต้องไปถึงแม่เกิบ อำเภออมก๋อย เพราะผมเป็นคนรักความถูกต้อง รักความชอบธรรม รักความจริงครับ ไม่มีอะไรแอบแฝง ท้ายนี้ขอให้กำลังใจน้องเขาให้ประสบความสำเร็จในการค้าขายออนไลน์ ในการเรียกเรตติ้ง จากทางการตลาด โดยไม่สะดุด อ้อ แล้วอย่าลืมไปฉีดวัคซีนด้วยนะ เป็นห่วงนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ